โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผมจากผม
สิ
mr.gullit นะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox นะผมเราอยู่ map ของอ่า Specter ใช่ไหมลืมชื่อแล้ว <laughs> โอเคส่วนวันนี้ผมนะผมจะทำการแบบว่าเล่นเอ่อเซิร์ฟผีใน Specter เล่นแบบอ่า medium นะใน map ของ Family House แล้วก็เล่นแบบ duo ด้วย ไม่ง้อคนอื่น <laughs> เรามาคู่เขาก็พอละนักเลงพอด้วยนะโอเคตัดเข้า map โอเคตัดเข้ามากันในเกมอ่านึกไว้หนึ่งเช็คก่อนมีอะไรบ้างไหมอ่า Type of Ghost นี่คืออะไรวะ Identity the Ghost the Tip เอ๊ะ the Type of Tip วะ Type of Ghost
เหมือนเดิมวะอะไรวะ
Record Activity with an อี เอ็ม เอฟ Radar Find dirty water in a sink หาน้ำดำนะ
เออ
แล้วก็ help someone with a ghost event ให้สักคนหนึ่งอะไม่รู้ก็ไอ้เขาอะเจอผีหลอกเลย <laughs> แต่ตะกี้เราเจอคู่เลย
เดี๋ยว
<laughs> เจอคู่เลย
ไอ้เหี้ยเจอคู่เลยเว้ย
ใช่
คุณแจ็คเข้าบ้านทำเลยดิ
คือตะกี้ทุกคนตะกี้ทุกคนตะกี้อะผมอัดคลิปไปแล้วเว้ยตะกี้อะแต่ตะกี้ map มัน bug ไงโหแม่งเอ้ย ดับของแล้ว
ถือไฟฉายไปต่อเป็นตากล้องต่อ
ใช่ ดับของแล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้เอ้ยท่านเดี๋ยวดูถือไฟฉายเองก็ได้ไหม เดี๋ยวนะขอของไปดับหน้าบ้านดีไหม
เอาเอาซอง flashlight ไป
เจ้าของไปดับหน้าบ้านดีไหมวะ
ก็อ่า มันมันต้องเทียนหัวเอาเทียนแล้วกันนะเอาเทียนไปแล้วกันนะ
อ่ะก็ได้อยู่ เดี๋ยวขอดับ
แล้วก็เอาไปเช็คไปด้วยอ่ะ เทียนไปเช็คไปก่อน
เดี๋ยวนะขอลงไปเอาเพิ่มกัน
ไว้อัพเวดอ
จะเอาของตั้งข้างนอกดีหรือว่าหรือว่าไปเอาที่รถดีไหมครับ
เมื่อกี้เหมือน drop drop ไปแล้วอะ drop เทียนไปเลยวะ
หรือว่าเราไปดับ โลกไม่ต้องดับหน้าบ้านดีกว่านะ
ลุงผมสงสัยผมทำอะไรเทียนบั๊กไปแล้ววะ
คืออะไรวะ
<laughs> คือมันหายไปเลยอ่ะ อ๋ออยู่นี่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 
Magic Magic <laughs> มันคือเวทมนต์ไว้ครับ โอเคหวังว่าครั้งนี้ map คงไม่ bug นะแบบว่ายังไงดีอะ เออแบบของไม่สามารถเก็บได้อะไรเงี้ยอ้าวลืมเอากุญแจมาขอโทษ
เอาลืมแจแล้วมันทำไมอ่ะ
<laughs> เรื่องเดี๋ยวดับของหน้าบ้านดีไหม
มันไปเปิดทำไม
รู้ก็ลืมไปตะกี้นี้ ลืมกุญแจไปเลยเดี๋ยวกุญแจก็เอาของมาเพิ่มนะ
เดี๋ยวเราเอาเอาเอาเนี่ยเอาเจมไปจุดเอาเจมไปจุดตรงที่นะคิดว่าแล้วฝีจะออกมาแล้วกันนะ
อ่ะกูจุดเทียนให้ผีออกมา
เผื่อไว้ก่อน
อ๋อเออ
ไม่รู้อะเผื่อเผื่อไว้ก่อน
อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนทำไมสมัยคอร์สลดอีกแล้ววะ แล้วก็
ทำไมอะ
นั่นแหละระยูเอ้าตะกี้ก็
สมองผมไม่รอดนะ
ตะกี้เก้าแปดนี่ไงอยู่นี่ โอเคไป
สมองผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมไม่ได้ไอ้ small brain นะเว้ย
แล้วมาดูกันวันนี้ใครจะตายก่อน
อะไรผมแค่ตากล้องก็เยอะวะ
นี่แต่ถ้าตายทีนี่ของหายหมดเลยนะเว้ย
ไม่ตากล้อง
ถ้าตายทีนี่ของหายหมดเลย
เออ
โอ้โหเศร้าเลยงี้
ไอ้ลุงลุงตายของหายผมก็ไปอะผมไม่อยู่หรอกเว้ย
เราเอาอะไรไปดีวะ เอาอะไรไปดีวะให้ครับ เอากางเขนด้วยไปกางเขน
เอา เอางี้แบบฟิตเทมเจอร์ไปปะ
เออก็ได้นะ
ผมว่ามันของสำคัญนะนะเออ
เราจะแยกอยากจะแยกไปไหมครับ
เนี่ยเอาอีเอฟไปก่อน จะแยกมันจะดีเหรอลุงไม่ดี
ไอ้คอสไปชั้นล่างไอ้คอสไม่ใช่เขาชั้นปกติลงไปด้านด้านบนด้านบนแล้วก็เดี๋ยวพอด้านล่างใต้ดินเดี๋ยวไปด้วยกันเอาปะ จะได้ไวขึ้นไง
อ่าไม่เอาไม่เอาอะคือไม่เอาอะกลัว <laughs> โอเค
<laughs> โอเค โอเค
เข้าใจว่า
ไม่เอาก็ไม่เอาโอเค
คือไอ้ Roblox ไม่มี jump scare แต่รำคาญเสียงเลยใช่ไหม
ใช่ จับสเก
ถ้าเกิดว่าคนอยู่คนเดียวมันก็จะเจอเป็นถ้าเกิดเป็น warp ไปถ้าเกิดว่าเป็นเอออยู่คนเดียวกันนะ
อ๋อเหรอ วับเลยวะเฮ้ย
เดี๋ยวผมมันต้องสื่อวางตรงนี้กันนะกลางบ้านเลยนะ
ได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านบนบ้านกันดีกว่า อ่าบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
คนดูกัน
ชั้นสองหน่อยน่าจะห้องน้อยสุดอะ
อี เอ็ม เอฟ
ห้องขวากัน ตรงนี้
อี เอฟหนึ่ง
มีเสียงเข้าด้วยนะ เดี๋ยวลุงจะตอบยูเรียแม่งเลยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยไก
โอ้ยนั่นน่ะนะ
เฮ้ยคอสผีโพนั่นไงเจอผีข้างๆเจอโกสแล้วเว้ยลุงเจอผี
นั่นน่ะ ไหน นี่เหรอ
ใช่ มันเป็นผีโอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
เจอผีเหรองั้นผมแอบแล้วกัน ผมแอบก่อนแล้วกันนะผมแอบก่อนแล้วกัน
<laughs> ไว้เอาตัวรอดก่อนเพื่อนเลย <laughs> ไอ้ดี
แอบก่อนนี่ อยู่ไหนอะ
ลุงเดินมาห้องน้ำตรงข้ามนะ
ผีโผล่ผีโผล่สปิริตปะ
ลุงเจอแม่งทุกอย่างเลย น้ำดำก็เจอไอ้เหี้ย
นั่นนะผมก็เจอ
<laughs> ทำไมไอ้คนไม่เจอว่าลุงเจอแม่งคนเดียวหมดเลย
สุดๆเลยวะ
ไอ้ตะกี้นี่ลุงนึกว่าหุ่นตะกี้เนี่ยแบบมันเรียกว่าไงเดียแบบต้องว่าตาฝาดไว้ตะกี้เห็นผีตะกี้เนี่ย
เหรอหุ่นเหรอ
เฮ้ยเจอผี
เหรอ ผมไม่ผมผมเป็นตากล้องผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นผมแค่เป็นตากล้องเฉยๆที่มาถ่ายทำวันนี้สารคดี
สารคดีเหี้ยอะไรที่บ้านผี ไอ้ใครไม่ว่าใครว่าแบบว่ามาถ่ายมาถ่ายแบบบ้านผีแล้วมาสารคดี คือทัศนีเชิงอะไรวะเชิงผีหลอกอะ ปิดปิดไฟไปเอ้ย โอเคไฟไปลงล่าง
ปิดแล้วเปิดไฟทำไมเปลือง
นี่ปิด
เปลืองเปลืองไฟไปเลย
ลุงเนี่ยลุงปิดไฟแล้วตะกี้นี่โอเคข้างบนไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี แต่แต่ยังเหลือห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำ
เอ้ข้างบนมีไหมเหรอ
ข้างบนแค่เจอเฉยๆเว้ยแต่ไม่ใช่ผีอะ
ข้างบนมีไหมเหรอ
โอเค
เหรอ
เช็คนี่เลย
เจอเจอคือเจอไม่เจอปะ
เอ้ยเจอกระดูกเว้ยไอ้คอสไปคาบมา
อ่าเก็บละ <laughs> โอเคเราเรา
ไปคาบมา
เราเอามันต้องเป็นอะไรดีอะ
หึ เฮ้ยเจอตรงนี้แล้ว
เหมือนเรากำลังเดินยุกผีไม่รู้ว่า
โอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
อ้าวไฟดับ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 
โอเค มาห้องนี้อะไรไฟดับทีเลย มันเป็นที่อะไรสักทีนึง
มี มันมันล็อกไว้ปะ
เออว่ะ โคตรเฮียเลยไอ้ตากล้องลงไปดิ
ผมจะดูครับ จะไปด้านล่างปะ
เนี่ย
ทำไมเราต้องไปด้านล่างอ่ะในเมื่อไปด้านล่างอะไรไม่ตายก็ดีอ่ะ
เขาก็ไม่เจอผีเลย
อืม
เอ้ยหกองศาเว้ย ห้าองศาแปดองศา
องศามันเยอะเลยปะ
หรือว่าอยู่ในห้องนี้เว้ยนี่นี่
นี่ปะ
นี่ห้องนี้เลย
ฟรีจิ้งปะ
นี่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 สามองศา
งั้นเดี๋ยวขอเป็นไม่มีไม่มีอีเอฟ
แปดองศาสี่องศา สี่องศา
ไม่มีเอฟไหนลุงลุงถือลุงถืออีเอฟดิเจอปะ
ไม่มีด้วยไม่มีไอ้โกสเอาก็ เสียแล้วผี ตกใจหมดเลย อืม
อืม
เดี๋ยวตัวแล้วผี
จะมี crucifix ไหมเหรอ
ตอบยูเรียแม่งเลยตัวเดียวมันมีแล้ว
อยู่เดียว ตัวเดิมปะ
ใช่ นะเดี๋ยวไปทิ้งของหน้าบ้านดีกว่า
ไม่มีอะไรเขียนเนาะไม่มีอะไรเขียน
หนึ่งมันจะเขียนได้ไงวะในเมื่ออยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ
อ้ายบัก
เออไอ้ <laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่เออจบแบบ
ยังชอบเลยโอเคเลยดีไหมเอาไปฉาย
เตือนผีสู้ เออผมตอบเป็นยูเลียแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราจะตอบเลยปะ เอาเลยอ่ะ
เออเอาเลยเอาเลยผมผมตอบไปก่อนแล้วกันนะผมตอบน้ำหน้าก่อนถ้าเกิดผมตายผมจะได้วิ่งหนีไม่เสียตังค์นะ
ไม่เสียใจไม่เกี่ยวเว้ย อ่าอย่างแรกเลยคือตะกี้เราเจออะไรไม่เจอที่อะไรดีกว่าตะกี้นี้ ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ
ออฟออฟไม่มีเจอยังว่าไม่เจอเหรอ
ไปเลย ออฟไม่เห็นนะแต่เดี๋ยวค่อยไปดู fingerprint อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราเอาสมุดไปเอาเทียนไป
อืม ตอบ
ไอคอสเอา อี เอฟ เอฟ ไปดับข้างนอกในห้องด้วยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาอี เอฟ
ไอคอสเอาเอาเครื่องส่องผีไปด้วยดิเนี่ยไอเครื่องเนี่ยไอเครื่องอ่าไอ spirit box เนี่ย
เรื่องนี้เหรอ
วะเขาดูชื่อผีก่อนชื่อผีมันชื่อว่าอะไรวะ
เหรอ บอกเลยวะ
ตอนนึงลุงลืมดูชื่อผีเอ๊ะลืมดูวะชื่อเจมส์ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดิมแต่เริ่มโดนพี่หลอกไปเลยนี่
ไปนะ อ๋อคนคนกัน เออลุงโดนหมดเลยเว้ย <laughs> มันชื่ออลิซาเบธอะคลาร์ก เอลิซาเบธคลาร์กโอเคโอเค
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรอะ
เดี๋ยวนั้นเราต้องเอาอีไปอีไปนั่นนะ
Tape of Ghost อ๋อเราไป
เราไม่ได้เอาอีไปส่องเลย
เออไป
ไปลงเอาอีไปส่องไป
ไปไป
ไปส่องแล้วก็หาไซผีได้ปะ
ได้เลย
น่าจะพอ ถ้าเกิดเราทำนี้ครบเราก็จะรู้ว่าผีตุยผีอะไรใช่ปะ
คิดว่า ใช่ แต่ตะกี้นึงเจอผีสองสองเด้งรวดเลย ห้องขวาสุดห้องซ้ายสุด แจ็คพอต
แต่ผมไม่เห็นแต่ลงเอาอีไปดิ
ยังไม่ปะลองเอาเทียนไขมา
เอาอีไป
โอเคเทียนไขทิ้งไป
เอาอีไปเพราะว่าเราต้องใช้อีเว็บในการตามหาเว้ยไป
โอเค
ตามหาผีเลยอีไปเลยไปโหลด
แล้วทำไมมันลงหน้าได้ปะ
โหลดดูของไปได้
ไอ้ตากล้องควรเดินมาหน้าก็ไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่ใช่เขาจะอะไรแล้วลงเป็นพิธีกรนะแต่ผมเป็นตากล้องนะเข้าใจปะ
โทรศัพท์ พิธีกรตากล้องใครให้เป็นใครมึงเป็นตากล้องวะ โอเค ที่มึงตั้งนี่ไว้พันรู้ไหมว่ามึงตั้งไว้ตรงนี้ไว้ทำไมเวลาผีมันเดินมามันจะได้ว่าโดนไง โอเคแล้วก็
อืม
อ่าสอง
เจอไหมอีเว็บอะ สองเหรอแค่สองเหรอ
อ่ะไปดับไปแล้ว โอ้ย
กระดาษอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาบ่อยนะ
เนี่ย
ว่างอ่ะผีว่างอ่ะ
อีเอฟสอง
แล้วก็เดี๋ยวไปเอาเพิ่มไง ผีชอบปิดประตูผมนี่ขี้เกียจปิดประตูมากเลย
เออผีดูจาก
นี่เราเหมือนในรายการจริงจังนี่นะไงเอ้ยเดี๋ยวลงว่าเอาไฟฉาย
ประตูแล้ว
เดี๋ยวเราเอาเทียนนี่ไปเรียกผี
อะไรอะไรอะ
แล้วก็ไอ้คอสทำอะไรบ้างวะเนี่ย เออไอ้คอสไอ้คอส
ไม่รู้ส่องไปเฉยด้านหลังอะ
ไอ้คอสคุยกับผีแล้วกันนะหน้าที่ไอ้คอสนะ
เดี๋ยวนะคุยยังไงวะ ยังไม่รู้เรื่องเรื่องเลยคือ
ก็กด พิมพ์ก็พิมพ์อลิซาเบธคลาร์กบอกว่า where are you show yourself อะไรพวกเนี้ยเหมือนในนั้นเลยเว้ย
ผมผมพิมพ์ไม่ได้ผมพิมพ์ไม่ได้เว้ยเข้าใจปะ
อ่ะไม่พิมพ์ไม่ได้ปะ
พิมพ์ไม่ได้
เนี่ยกดไอ้นี่เว้ยกดเครื่องหมายทับอะ
ดังนั้นแล้ว ทิ้งทิ้งแม่ง
ที่ตัวเลขอะเครื่องหมายทับอะที่ตัวเลขอะ
เครื่องหมายทับ
ใช่ใช่ ที่ตรงตัวเลขอะที่มันแค่ข้าง number อะล็อก number อะ เอ๊ะไม่ใช่ number เลยล็อก num lock อะไรนะ
เออลุงผมเล่นระบุกเลยเว้ย
อะไรเรียก number อะ
มันตะบุกเลยลุง
แบร
ตะบุกมันมันกดไม่ได้เว้ยคือกดไม่ได้ทิ้งแม่งเลยค่ะ
อ่ะครับ งั้นเดี๋ยวลุงงั้นถือไว้เดี๋ยวลุงจัดการเอง เฮียนี่ลุงทำทุกอย่างนี่ตังลุงขอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ผมโยนทิ้งแล้วกันนะ
เอาไอ้ก็ถือไว้ดิ
โยนแล้วกัน หรือทำไมผมใช้ไม่ได้อะ
ไม่เดี๋ยวก็ค่อยดอกให้ลุงไงตอนนี้ลุงถือเทียนถือไฟแช็กเนี่ย
อ่า
แล้วก็ถือไอ้กล้องเอ่อนี่ด้วยเนี่ย
ช่วยเช็ค เทียนไป
<laughs> ไฟเช็คแล้วเฮ้ย
อืม
<laughs> เพลงนี่มาเลยเว้ย โอเคไปไปไป
มามาไปมาไป
ไอ้คอร์สที่เดินห่างลงมันสองไมล์
วันนี้
ไอ้คอร์สเดินห่างลงแม่งโคตรโคตรห่างเลย โอเคแล้วก็เออเราต้อง
อีกอะเอามาอีกอะ
วางเทียนแล้วก็ กดไฟเช็ค กดทิ้ง ไอ้คอร์สไปเช็คสมุดดิ เอ๊ะ อืม
อืม อี เอฟ โอ มีสองแล้วเหรอ
ก็อย่างสองเหมือนเดิม
เออมันไม่มีเลยลุง
ไปนะอืมขอเก็บนี่ก่อนนี่ก็ตั้งไว้ตรงนี้ ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ กลางห้องนี่แหละ อ่าแล้วก็ไงต่อวะเนี่ย
แล้วก็ทำการอันที่เรียกผี
แล้วก็เดี๋ยวนะ สุกไม่ค่อยดีตั้งนี่ดีกว่า หงจุ้ยไง
อืม
<laughs> หงจุ้ย
ของช่วย
<laughs> หงจุ้ยก็มา พลิกไปหนึ่งรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจถือไว้ดีกว่า
ไอ้ fingerprint fingerprint เลย fingerprint ไปตัวตรงนี้
เนี่ยวางไว้เออนั่นแหละผีโดนลุงแล้ววู้
เห็นไหมล่ะปะ
ไอ้ผีโง่
ดูดูดูตรงนี้ fingerprint บ้านไหนเห็นปะ
อ่าใช่ fingerprint
ไอ้ตรงตรงนี้
มันหัน fingerprint ไปไอ้กางเขนหายแล้ว
fingerprint
มันเหยียบ
โอ้เห็นแล้ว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 มันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วย
นั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้วกลับกลับไอ้สัตว์กลับกลับ
ครับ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 
ไม่ต้องคุยกับแม่งแล้ว กลับไอ้สัตว์กลับ โอเคไปไปไปวิตะกี้นี่ลุงว่าแม่งต้องหานี่เพิ่มไว้ครับเขาเรียกว่านะไอ้อยู่ไม่กางเขนต้องหาเพิ่มเว้ย
เขาเขา
แล้วควรตอบว่าไงดีวะไปนะไปกด
อืม
กด ghost report กัน
เหมือนผมเหมือนผมเห็นผมเห็นคนในตาแดงมาเลยเว้ยเหมือนเขาเป็นโรคตาแดงมากกว่านะเขาไม่ได้เป็นผีนะ
ใช่ เดี๋ยวนะ fingerprint ใช่ไหมนะ
เขาแค่เขาเป็นโรคตาแดงแล้วก็เขาทาแป้งหนาเกินไปเว้ย
My god fingerprint โอเค เอาสายที่สองคืออะไรวะ ลืมละไม่มีสายที่สอง มันเขียนไหม
อีเอฟป่ะ
แล้วก็ spirit box อะ
อีเอฟ อีไฟ
ไม่มี orb
แล้วมีฟิตจริงปะ
freezing ไม่มี ติดลบแค่สามเองเอ้ยไม่ติดลบดิ
แบนชีปะแบนชีผมเจอผมเจอแบนชี
Banshee อะ spirit box มันตอบไหมวะไม่ตอบ
ผมว่าเป็นแบนชี
Banshee spirit poltergeist poltergeist นี่ตัดไปเลย ไม่ Banshee ก็ spirit อะ spirit นี่ ว่าแบงชี แบงชีไหม
อื
<laughs> พอเราเป็นนักล่าผีที่โคตรโหดเลย
ม
ได้แค่ถ่ายเดียวก็กลับแล้ว <laughs> อุ้ยสมองลงเหลือสี่สิบเอ็ดชิบหายแล้วไง สามสิบเจ็ดสมอง
ไอ้เหี้ยนกคนนี้
จะไปเลยไหมเนี่ยหรือว่าไปหาหลักฐานเพิ่ม
มองมองสี่สิบ ไปหาหาเพิ่มอีกเหรอเราเราจะตายหาแล้วเราไม่มีอีเวนต์เลยนะ
<laughs>
นี่ยังไม่ได้เลยนะ
ยังเอฟแค่สองเองอ่ะมันไม่ใช่ห้า
เออ
อืมอะไรกันดีวะจะไปเลยไหม
ไปเลยปะเดาเดาก่อนปะ
โอเคไปเลย
แล้วเราไปเล่นแมปอื่นแล้วแมปแบบนี้แม่งแก้ปะ
<laughs> มันเก๋บักโอเคทุกคนตัดโอเค ในที่สุดทุกคน
อ้าวโฟโต้ไกด์
อ่ะ what the fuck โปรโตไกด์ได้ไงวะ
ไอ้ไอ้เหี้ย
โปรโตไกด์โปรโตไกด์นี่ตัดไปเลย
โปรโตไกด์โปรโตไกด์นี่ตัดไปเลย
โปรโตไกด์ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว magic
ไม่ใช่นะเว้ย
<laughs> โอเคทุกคน
มันไม่ใช่
เดี๋ยววันนี้เอ่อพวกผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง
ซีคอร์ส
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นได้แล้วกัน <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็บอกได้อีกนะจะจัดได้อีกโอเคบ๊ายบายครับผม